ได้ปลาเล็กปลาน้อยมาจากยาทุม เขา เขาไปตักปลาข่อนมาปลาข่อนคือปลาน้ำแห้งนะ ก็มีปลาอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย
รู้จัก <laughs>
ปลาขยง ปลาขยงตัวน้อยตัดหัวทิ้ง แล้วก็มีปลาดุกเขาทำให้เรียบร้อยแล้ว แล้วยายก็จะหมก หมกภาษาเหนือเรียกแอป แอปก็คือการเอาปลาไปห่อใบตอง ทำแบนๆแล้วก็เอาไปนึ่งกะ
อืม
เอาไปนึ่งก่อนแล้วถึงย่างบ่บ่ต้อง
อืม
ย่างบ่ต้องย่างนึ่งเอาเนาะ
นึ่งแล้วก็ก่อยมาย่างมันหอมทั้งหมดแล้วเนี่ย
มาแล้วก็เอาใบตอง ย่างให้หอมนิดนึงเอามาจี่ในกระทะเอาก็ได้ให้หอมใส่อย่างห้องน้ำพริก
ตะไคร้ใบมะกรูด พริกหอมแดงหอมกระเทียม
อืมแล้วก็ใส่มะแขวนด้วยละ
มะแขวน
อืม
แล้วก็โหระพา
อ๋อ
ให้มันหอม
อ๋อเดี๋ยวแปลเป็นภาษากลางให้จากภาษาเหนือแม่บอกว่า มีหอมแดงหอมขาวเกลือใบมะกรูดตะไคร้ พริกแห้งใส่กะปิตัวเนาะ
อืม
แล้วเดี๋ยวก็จะมีกะปิด้วยใส่ตะไคร้เยอะๆมันจะได้หอมแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือมะแขวน มะแขวนก็คือเครื่องเทศชนิดหนึ่ง มีกลิ่นฉุนๆหอมๆเอาไว้ใส่ลาบลาบคั่วทางเหนือก็ได้ แล้วก็ใส่ใบใบแมงลักที่จริงนี่ยายใส่ใบโหระพา
แมงลักบ่ใครชอบ
อันนั้นอะไรอย่างนั้นขมิ้น
อืม
อ๋อใส่ขมิ้นด้วยมันจะได้เป็นปลาจะได้เป็นสีเหลืองๆหอมน่ากิน เดี๋ยวห่อเป็น เป็นห่อเป็นห่อแบนๆเหมือนขนมกล้วยอ่ะ โขลกเสร็จก็จะเอาน้ำพริกมาผสมกับปลาแล้วก็ถึงจะไปห่อใบตองอีกทีนึง สากก็ยาวๆ
นะสากมันเอ้ยต่ำก็มันจะไข่อัน
สากไม้
นี่อ่ะ
อ๋อหนูจะอาบน้ำป่ะ
ใช่
เออ
ไม่กลัวกลัวเสียงมันเข้าไลฟ์สดแม่ไง
เออ
ไม่เป็นไร
อ่ะ เข้าไปเลยลูกปิด
อาบไปเถอะลูก
ขอบคุณนะครับคุณยาย
ประตู อ่าเปิดน้ำดู
ครับ
ปิดประตูแล้วก็อาบได้ไม่กระเด็นหรอก
เปิดไฟก็ลูกเห็นว่านี่
เปิดตรงไหน
นี่นี่นี่ไฟอยู่เนี่ย
หน้าบ้าน
ขอบคุณนะครับ
อืมมาเลยเอาเลยลูก
นี่เรา กลับมาจากสุพรรณแล้วนะคะเอาใบตองมาจากสุพรรณด้วย เก็บ นี่หอมมะแขวนมากๆเลย นี่ แปดสิบสองยังตำน้ำพริกว้ายวันนี้หนีบ หนีบผมซะวัยรุ่นเลยตะมูตะมี่มาก กิ๊บมีเพชรประดับด้วย ตอนนี้เราอยู่ชั้นห้านะคะ วันนี้มันมีฝนตกอากาศเย็นลมเย็นมากๆเลย แล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู หลังจากที่มันมีแผ่นดินไหวใช่ไหม เราอยู่ชั้นห้าเราก็กลัวอยู่นั่นนี่เราหนีไปนอนที่สุพรรณเราเพิ่งกลับมา ไปแต่วันศุกร์ค่ะ แต่สำรวจหมดแล้วไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ ทุกห้อง ถามหมดแล้วสำรวจหมดแล้วไม่ คือ ดูแลหลังคาก็ไม่ร้าวข้างฝงข้างฝา ยังอยู่สภาพเดิมอยู่ แต่ก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน ขอให้เราพวกเราปลอดภัย ปลอดภัยอย่ามีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่ โขลกน้ำพริกแล้วค่ะ โขลกพอนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ ค่อยใส่กะปิ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันกับตัวปลานะคะ ก็คล้ายๆหมกทางอีสานนะเนาะ แต่ของเราจะใส่ขมิ้นด้วย
อาจารย์เขาว่าหมกหม้อเขาเรียก
แต่เราจะไม่ใส่ปลาร้านะคะ ใส่กะปิ เอากะปิใส่ไปกับไอ้นี่ ใบมะกรูดด้วย ใส่ไปในน้ำพริกเลย หอมแดงหอมขาวใส่เยอะๆ แล้วก็ตำไปด้วยนะ แล้วก็หั่นใส่ไปอีก จะได้หอมๆเนาะ ปลานี่ก็ทำมาหมดแล้ว อันนี้ปลาจากธรรมชาติ มาจากเพชรบูรณ์นะคะ มาไกลเลย นะเอามาฝาก ห่อใบตองเสร็จเอาไปนึ่งก่อน แล้วก็มาปิ้งให้หอม ใส่ขมิ้นด้วยนะ หอมขาว หอมแดง หอมแดงภาษาเหนืออีกอันนึงก็เรียกหอมบัวเนาะ
อืม
กระเทียมก็เรียกหอมเตียม หอมเตียมหอมบัวใส่เข้าไป เนี่ย ฝีมือแม่เหมือนเดิม แม่อุ้ยแพรโอ้ตะกี้ยังไม่ได้ใส่แต่ครับแม่
เมื่อไรแม่ให้ทางเดียวกำลังจะโคกเริ่ม
คุณกาวินสวัสดีค่ะ พิมพ์อะไรมาคะ พิมพ์ พิมพ์ให้ดีหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เขาให้ระงับนะคะ เพราะ เพราะอ่านไม่ออกค่ะ บางทีพิมพ์เขาก็ไม่ได้ตั้งใจมันไม่เป็นภาษาที่พูดได้ ทาง เอ ไอ เขาก็เลยให้ซ่อน ให้ระงับข้อความนะคะ เวลาพิมพ์ก็ ตรวจสอบนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่เป็นอาหารเหนือนะคะ เสร็จแล้ว หลังจากโขลกไปด้วยแล้วเราก็หั่นใส่ลงไป แบบนี้ด้วยนะคะ เวลาหมกมามันจะอร่อยมากๆเนาะหอมเนาะ
อืม
หัวหอมนี่ทำให้ ปลามีรสชาติ อาหารนั้นมีรสชาติหวานขึ้นใช่ไหม หัวหอมก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย กระเทียมก็มีประโยชน์ใบมะกรูดตะไคร้ เครื่องปรุงอาหารของเรามีประโยชน์ล้วน ล้วนล้วนนะ ทำให้ปลาไม่เหม็นคาวด้วยนะคะหอม วันนี้อากาศเย็นค่อยชั่วหน่อยลมดีลมพัดดีอยู่ชั้นห้า นี่หั่นเสร็จก็โขลกต่อ โขลกก็ไม่ต้องละเอียดมากหรอกเนาะ แค่ให้มันได้เข้าเนื้อ หัวหอมใส่เยอะๆอร่อย หอมกระเทียมเกลือเม็ด พริกขี้หนูแห้ง ตะไคร้ข่าใส่ก่อน
บ่
ข่าไม่ใส่นะคะ ใส่แค่ตะไคร้ แล้วก็มะแขวน เดี๋ยวพอมันเข้าเนื้อมากแล้วเราก็เอากะปิมาใส่ด้วย จะใส่กะปิแทนปลาร้านะคะ เป็นสูตรทางเหนือเหนือ ของเจียงไฮ้เนอะ จะหอมมะแขวนแล้ว ขมิ้นจะใส่ตอนไหนแม่
ดูก่อน
เดี๋ยวก็ใส่ขมิ้นลงไปด้วยขมิ้นผงนี่เราบดมาแล้ว ขมิ้นนี่เจ้าอัน ตำไว้ เอาไว้กินแต่ก่อนเป็นโรคภูมิแพ้ มันเป็นผื่น เพิ่นให้กินขมิ้นชัน ขมิ้นชันปั้นเป็นลูกกลอนผสมน้ำผึ้งแล้วมันจะหายเป็นโรคลมพิษ
มันก็เป็นสมุนไพรทั้งนั้นน่ะเข้มมิน
อืม
ตะไคร้ใบมะกรูดมันเนี่ย
อืม
สมุนไพรชั้นเลิศเลยละ
แม่บอกว่าสมุนไพรชั้นเลิศขมิ้นใบมะกรูด ตะไคร้ จักไคร้ภาษาเหนือจักไคร้ก็คือตะไคร้นั่นเอง หน่อยๆไม่ต้องเยอะ เยอะมากมัน
เห็นแก่
มันขมเนาะ มันเฟือน
อืม
ใส่เยอะเกินไปมันก็ออกเฟือนๆขมๆ ขมิ้น ใส่ขมิ้นไปแล้วปลาจะเป็นสีเหลืองอุยหุยไปเนาะอย่าเนาะหม้อ
อืม
ปิ
ปิมาแล้วกะปิ
ปิด้วย กะปิตากุ้ง ใส่กะปิลงไปจะยิ่งหอม
โอ้ยโอ้ย หักเหงาไปไหนก็บอก
เป็นยังบอกเอาใส่ไว้นี่แน่ในกะละมังใช่กะ
ขาวมาต่ำไปโค
มันก็เหมือนกันเดียวก็เอามาผสมว่าไปเรื่อย
อืม
ดีกว่าเอาไว้ให้แล้วมันหล่นลงไปมันก็จะคาวก็
นี่ อืมไม่มีแล้วนั่นมีแล้วฮะ
ไม่ต้องใส่หรอก ใส่ผงนัวก็ดีพอแล้วใส่ตึงคะนอตึงผงนัวเฮียนแบบละอันเดียวกัน
เดี๋ยวรอน้อยๆหนึ่ง ใส่กันนะ
ใส่ผงนัวไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะ จะใส่เยอะใส่น้อยนะคะ มันอร่อยเหมือนกันหมด เพราะว่าผงชูรสจะมีสารไปกระตุ้นต่อมที่ลิ้นเราให้รับรู้ รสชาติว่าอร่อย มีคนเข้าใจผิดว่ายิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยไม่ใช่เลย
เตะ
ใส่เท่าไหร่มันอร่อยเท่ากัน เพราะมันไป ไปกระตุ้นสาร อะไรกระตุ้นต่อมใต้ลิ้นตรงไหนสักที่ ให้รู้ว่าอาหารมันอร่อย ไม่เชื่อ search เข้าไปดูใน ในความรู้ของอะไรวิทยาศาสตร์ แก้วเป็นคนที่ทำกับข้าวแล้วไม่ค่อยชอบใส่ผงชูรส แก้วเป็นคนแพ้ผงชูรส กินแล้วมันใจสั่น แต่แม่ก็ต้องใส่นิดนึง ก็บอกว่าแม่อย่าใส่เยอะนะ อาจจะขัดใจคนที่ชอบผงชูรสนะก็ขอโทษด้วยนะคะ มันเป็น มันเป็นสุขภาพส่วนตัวของใครของมันเนาะ คนแพ้ก็คือแพ้นะ นี่ไง ก็บอกให้แม่เอาสากมาใส่ไว้ตรงนี้ เอา เอาถูถูไปเลย เปิดห้องอะไรอย่าง เอาหมุนหมุนน่ะ นี่แหละ <laughs> เอาหมุนหมุนนี้ก็ได้แล้วแม่ ไม่ต้องเอาเนี่ยมะ เอาหมุนหมุนไปกับไอเนี่ย มันก็หลุดละ แม่ก็กลัวสากจะเหม็นคาวอีก มันก็ไม่เป็นไร ก็ไปล้างเอา นี่ เดี๋ยวก็เอามาใส่แล้ว เดี๋ยวก็ โคเลโคเลเหรอ คน ภาษาเหนือเรียกกลนะ เอาใส่เข้าไปแล้วกับกลกลกลให้มันเข้ากัน แล้วเดี๋ยวก็เอาไปห่อใบตอง น้ำพริกจะออกสีเหลืองๆหน่อยเนี่ย ปลาจะได้ตัวเหลืองๆ เพิ่งกลับมาจาก สุพรรณกันนะคะ ถนนสุพรรณกรุงเทพก็จะมีรถติดช่วงหนึ่งเขาทำถนนเนาะ ติดตรงนั้นเกือบชั่วโมงอะเมื่อกี้ ตอนแรกก็นึกว่ามีอุบัติเหตุหรืออะไร อ๋อไม่ใช่ เขาทำถนนนี่เอง นี่เดี๋ยวเราก็จะคน พอดีถือสากให้แม่อยู่ ว่าจะช่วยคนก็ ไม่ไหว เอาน้ำแต้วน้อยหนึ่งดิ
อืม
น้ำล้างครกใส่นิดนึง โหระพาใส่ลงไป พ่อไปทำอะไรมาเมื่อกี้
หลังรถ
อืม ไปนอนไหนข้างล่าง ไปนอนข้างล่าง ปิดทำไม
อืมเดี๋ยวผมพกหน้าหอนะ วางหน้าหอ มันหลายขั้นตอน
ยังบ่เก็บอันนั้นมาอันใบนั่นบ่ได้บ่ต้องก็ได้ใบยอ
บ่ มีบ่ใช่มัน บ้านยามีก็
จะบ่มีอันเออ
อะไรมันละ เป็นเขานึ่งไก่
มาแล้วมาแล้ว
อืม
น้ำลักโคกใส่ไปหน่อยตอนนี้ก็คนเลย คนแล้ว คนคนให้เข้ากัน สีสวยแล้วเห็นไหมคะหอมด้วยไม่เหม็นคาวปลาเลย เพราะว่าขมิ้นมะแขว่นแล้วก็ตะไคร้ หัวหอมใบมะกรูดด้วยโหระพาด้วยมันไปกลบกลิ่น ของปลาหมดเลย แต่ปลานี่เราก็ล้างน้ำเกลือมาแล้ว อันนี้ก็หอมหอมมะแขว่นมากๆเลย หอมเครื่องแกงด้วยนะคะ มีกะปิอะไร ห่อด้วยใบตองแม่ปลาตัวใหญ่นั่นบดตัดเลยว่ะ
อืมแล้วก็
เอาเป็นตัวมันจะ
แต่ก็ขั้นแล้วนะ
อ๋อ
ขั้นหมดแล้ว
เล่นห่อห่อเป็นตัวตัวเลยค่ะ อ๋อเดี๋ยวเราไปนึ่งให้สุกก่อนถึงมาย่างไงมันก็เลย ยังไงก็นี่ ถ้าเขาจะกินก็ก็ย่างเนาะอันที่อันนี้เขาก็ยังมาต้องย่างก่อน
อืม ต้องย่าง
ห่อเอาไปนึ่งให้สุกก่อน ถ้าจะกินก็เอามาย่างไฟหน่อยนึงทั้งใบตองมันจะได้กลิ่นหอม แต่ที่จริงก็ไม่ย่างก็ได้แล้วแต่เราเนาะถ้าไม่สะดวกอะ ก็เหมือนหมกหม้อนั่นแหละ แต่ที่จริงอะถ้าเราเราอยู่ต่างจังหวัดเราจะจุดเตาถ่าน เราจะปิ้งเลยเราจะไม่นึ่งด้วยนะแม่เนาะ
นั่งอยู่ให้มันสุก
อืม สมัยก่อนแม่อุ้ยมันเนี่ยเป็นหอใหญ่ๆนั่น
อืม
อ้าวมาหั่นที่นี่ระวังนิ้ว อย่างมันเตอร์บ่ต้องหั่นกับบ่ต้องหั่น
อืมเนี่ยอ่ะ ว่าสามตัวยาขึ้นมาหก
ก็ถามหน่อยยายหั่นครึ่งละ แต่ไม่ให้ขาดจากกันเสื้อเลอะแล้วนะ แขนเสื้อ โอ้นี่คือการ ห่อนึ่งเอ้ยไม่ใช่พูดผิดห่อหมก อุ้ยเดี๋ยวมันจะบาดนิ้วอ๋อ ดื้อด้วย ถ้ามันเข้านิ้วแล้วลำบาก นั่น พอพอพอ คนคนให้เข้ากันพอ อันตรายแท้ อืม คนอีกรอบ คนไว้สักครู่ค่อยห่อให้ให้ พริก ให้พริกเครื่องปรุงเข้าไปในเนื้อปลานิดนึง เราค่อยห่อ พริกแกงเยอะเลยข้นๆ ใบตองเราก็ตัดมาจากสุพรรณแล้วนะจากสวนละ มีรถฟงรถไฟก็วิ่งแล้ว ปกติแล้ว
รถไฟฟ้าคงบอกวิ่งเนี่ยก้ามันแถว
อืม บางสายก็ค่ะ
ไปดินเดี๋ยวมันเป็นหนังอยู่ดิน
รถไฟดินเนี่ยกับบ่ฮื้อนี่กับน้องกลับบ้านมาได้นะลูกวันก่อนเพิ่นบ่ วันก่อนเพิ่นบ่ฮื้อวิ่งเพิ่นกำลังมาวิ่งนี่ก็ หยุดหมดอ่ะ
วันแรกเราต้องรุดออกมัน อันตราย ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้
เดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์ด้านนอกมา
ไปไปไป
โอ้ย
อันนี้เรียบร้อยแล้วมีอย่างละ
ให้ดูหลังคาหลังคาสภาพบ้าน หลังจากแผ่นดินไหว อันนี้ของเราไม่ได้เก็บอยู่แล้วเราไว้อย่างนี้นี่ลูกสาวมาจากเมืองจีนก็ยังของ อยู่ในกระเป๋าอยู่เลยนะคะ เพดงเพดานนี่เราอยู่ชั้นห้า ไม่มีรอยแตกร้าวเลย อยู่สภาพเดิม ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ นี่หลังคาก็ยังปกติอยู่ เพิ่งรีโนเวทใหม่เนาะ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีอะไร ด้านนอกฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่มี ตึกทิปโก้ก็ยังอยู่ดี ตึกสูงแถวนี้ไม่มีอะไรเนาะแต่เลยไปหน่อยนี่ที่จตุจักรที่ว่าตึกถล่มลงมาก็ไกลออกจากบ้านเราไปสองกิโล นี่ค่ะ แถวนี้เราก็จะไม่มีตึกสูงเท่าไหร่ แล้วก็ตึกนู้นเลยที่เราเห็นหลังคาลิบๆตรงนั้นร้าวมากเลยนะคะเขาไม่ให้เข้าอาคาร ตรงนู้นแฟลตเกียรติกายตรงนู้นตรงนู้น ใกล้ๆรัฐสภาก็ร้าวก็ยังเข้าไม่ได้ แต่แฟลตของเราไม่มีปัญหา ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีปัญหา ถึงจะเก่าแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงมากๆเลยตึกรุ่นเก่าให้แข็งแรง พรุ่งนี้เขาให้ไปสำรวจที่ทำงานกันว่าที่ทำงานตึกแล้วเพราะวันก่อนพารีบกันออกมาแล้ววัน เมื่อวันศุกร์ ต่างคนต่างวิ่งออก ใครมีบ้านต่างจังหวัดก็กลับต่างจังหวัดก่อนเราก็ไปสุพรรณมา ดูแล้วด้านนอกก็ไม่มีอะไรเสียหายเลย ปลอดภัยดี ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพดีอยู่ ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย ขอให้ทุกอย่างสงบ พระพุทธเจ้าคุ้มครอง คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง นี่ค่ะเดี๋ยวแม่จะห่อละ ใบตองพร้อม ตองแล้วยายนั่นเนาะ
ก่อนเก็บกวาดก่อน
ใบตองอยู่นี่ เดี๋ยวจะห่อ แม่บอกเก็บกวาดก่อน
ทำบุญก่อนเยอะ
เราก็หมักไว้อย่างนี้ก่อน ให้เข้าเนื้อแล้วเดี๋ยวค่อยห่อ สีสวยมากเลย ปลาสดมากๆ เขาเพิ่งไปจับมาใหม่ๆค่ะ มาจากเพชรบูรณ์น้ามาให้ เยอะเลยมีปลาช่อนด้วย แต่ว่า เราไม่เอาปลาตัวใหญ่เอาปลาตัวเล็กแล้วย่าเขาก็ให้ปลาดุกมาอีก ก็เอามาหมกด้วยกันก็อร่อยนะ ปลาดุกเนื้อเขา น่าจะอร่อยนะปลาหมกปลาปลาปลาดุกนานะ รอแม่แป๊บนึงแม่จะห่อ ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ เดี๋ยวถ้าแม่ห่อแล้วแก้วจะมาไลฟ์ใหม่ค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยลูก สีสวยไหม
งามครับ
อืม เดี๋ยวถ้าแม่ห่อแล้วจะจะมาไลฟ์ใหม่นะคะ
อืม เยี่ยมเลย